ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ สภาพงามๆราคาเบาๆสบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงาม สะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย ดูแลกันแบบซุปเปอร์คาร์ใช้น้อยจอดเยอะสภาพใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ วอลโว่ BM หรือรถอื่นๆอีกมากมาย เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆ รถหรูคู่บารมีสภาพดีสุดๆเลย สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ รถดีๆที่ท่านจะหาได้จาก Facebook Marketplace นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ติดตามรถทุกคันได้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดรถยนต์ผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ดูแล้วก็เจอชื่อผู้ขายก็เข้าไปใน Facebook ครับ search หาชื่อนั้นได้เลยนะครับ เจอก็ติดต่อเจ้าของรถได้เลยครับ Facebook Marketplace นะครับ ก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ มีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับ ก็เปิด Facebook ครับ แล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ สภาพดีภูมิฐานติดต่องานก็ได้ขับท่องเที่ยวก็ดี เห็นอย่างนี้แล้วนี่ก็ให้ความรู้สึกว่ารถมันยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าให้ความมั่นใจได้นะครับ ใช้งานได้น่าจะดีเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะ